สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการประเทศไทยต้องมาก่อนครับวันนี้ชื่อตอนว่าจบก่อนปีใหม่ อยู่กับผมธงไชย คำวิเศษครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้แต่การที่จะจบหรือไม่จบนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายกัมพูชาที่จะรับเงื่อนไขเราหรือไม่เพราะว่าเราย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับว่า3เงื่อนไขใดๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาจำเป็นต้องรับผิดชอบก่อนจะ โร่ไปหาต่างชาติเพื่อจะปล่อยข่าวลือหรือว่าล็อบบี้ยิสข่าวต่างๆเพื่อจะต้องการให้ต่างชาติจะเป็นมาเลเซียที่เป็นตัวกลางในการพูดคุยตามแนวทางที่สหรัฐให้โจทย์มานะครับซึ่งมาเลเซียก็รับไม้นี้ได้เป็นอย่างดีกับ ผู้นำของเขาในเวลานี้ก็จะบอกว่าลีลาแบบนี้เป็น